เมื่อก่อนคนยังแบบสามารถมากินที่ร้านได้
ได้นั่งได้อะไรได้ ขายน้ำได้ขายแข็งไม่ได้มันก็ถูๆถ่ายอยู่ 30,000 40,000ตอนนี้เหลือ 5,000 6,000 ค่าลงของไม่พอ จริงๆนะแค่3 เดือนแค่เป็นอย่างนี้ตลอดไปก็อยู่ไม่ได้ เรียกเป็นตำนานโจ้โจ้
ที่คุณพ่อพูดคำว่า3 เดือนไม่ไหวเนี่ยก็คืออาจจะมูฟกลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใช่อาจจะปิดร้านเลยก็ได้แล้วถ้าแบบมันไม่มีเลยก็ นั่นแหละ
โอ้ยอย่าขำทั้งน้ำตาสิ
ไม่มองไม่ขายไม่เผ็ดก็ไม่ขายสั่งเม็ดเดียวก็ได้อย่างเก่าสั่งสองเม็ดก็ได้อย่างเก่ารู้เรื่องยังเยอะเยอะ เยอะเยอะ
มันเริ่มแย่มาตั้งแต่ช่วงไหนครับ
ช่วงที่3ตัวนี้เอาพับประคองลูกน้องให้อยู่ได้เฉย
แล้วลูกน้องเราต้องแบบจัดการยังไงนะคะ แบบ
ต้องเลี้ยงกันหยุดคนละอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง3 คนอาทิตย์หนึ่ง3 คนต้องกัดฟันสู้ไปก่อนค่าคนงานค่าที่ค่าน้ำค่าไฟอ่ะเอาแต่ก่อน30,000 40,000ตอนนี้เหลือ 5,000 6,000 ค่าลงของไม่พอ
คุณพ่อต้องตำอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
พริกเนี่ยค่ะ วันหนึ่งน่ะต้องตำกี่กิโล
200 กิโล
ก่อนเนี้ยค่ะตำวันละกี่กิโล
แต่ไม่มีโควิดนะ300 ฝ่า
เมื่อก่อนคนยังแบบสามารถมากินที่ร้านได้
ได้นั่งได้อะไรได้ ขายน้ำได้ขายแข็งไม่ได้มันก็ถูๆถ่ายอยู่ช่วงนี้เงินแย่มากมากจริงๆนะแค่3 เดือนแค่เป็นอย่างนี้ตลอดไปก็อยู่ไม่ได้
ในวันที่พ่อท้อเนี่ยพ่อให้กำลังใจตัวเองยังไง
สู้อย่างเดียว สู้เพื่อลูกเนี่ยชอบอาชีพนี้ไง มันต้องสู้ ก็บอกตรงเลยไม่ต้องกลัวนะครับบางทีก็ไกลมันก็เซ็งบ้างกินที่ร้านมันร้อนแต่ไปกินที่บ้านไม่ร้อนนะมันผิดกันครับที่ร้านอร่อยฝ่ามันสดฝ่าที่ร้านมันขึ้นแล้วกินเลยไงอันนั้นต้องใส่ถุงไป
แต่ความแซ่บเนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเผ็ดยังเก่าแซ่บยังเก่า
เผ็ดยังเก่า
สั่งอะไรก็ได้ยังเก่านะ ที่แรกที่เก่าแต่มันที่ไม่พอนั่งเกะกะหน้าร้านเขาไม่สะดวกทีนี้โอเคอันนี้ที่จอดรถก็ได้อะไรก็ได้ นั่งได้เยอะโต๊ะก็ได้เยอะ
สรุปว่าก็นั่งไม่ได้อีกเพราะว่า ให้ซื้อแค่กลับบ้าน
ใช่แต่เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้ กลับบ้านอย่างเดียว
เมื่อกี้คือจากที่คุยกับคุณพ่อแล้วดูคุณพ่อดูเครียดอ่ะ
โควิดรอบที่3นี่ใช่ไหมมันไม่มีคนจริงๆจากเคยขายได้วันละ 2-3 หมื่น หมื่นหนึ่งยังไม่ถึงเลยมีแค่คนแบบขาประจำที่จะรู้
พ่อเครียดหลายๆอย่างวันนี้ปวดท้องอาการไม่ค่อยดีด้วยเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้ไฟไหม้ที่ปิ้ง ตู้ถ่านพี่ยังซ่อมไม่เสร็จ
พูดคำว่า3 เดือนไม่ไหวเนี่ยก็คืออาจจะมูฟกลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใช่อาจจะปิดร้านเลยก็ได้แล้วถ้าแบบมันไม่มีเลยก็ นั่นแหละ
โอ้ยอย่าขำทั้งน้ำตาสิ
ส้มตำมาหลักๆ เพราะว่าสโลแกนร้านเราก็คือส้มตำไม่เผ็ดไม่ขายตำกุ้งสดตำทะเลตำรวม เหลาเกาเหลาคนที่ไม่ชอบกินเส้นมะละกอ ชอบกินแบบเครื่องอะไรอย่างงี้ก็สั่งเกาเหลาได้ค่ะพี่ พวกยำอะไรนี้ก็มีไก่ย่างคอหมูย่างซุปเปอร์หลักๆ ถ้าพี่อยากกินตำถาดพี่ต้องถ้าพวกพี่มีถุงมาใส่เองได้เลย
อ่า อ่า
มันได้หลายอย่างแล้วมันเยอะมันถาดใหญ่ เราไม่มีสุถุงใส่ให้
ก็มาช่วยลุงแล้วกันใครก็ลุงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน โจ๊ะโจ๊ะเลยแหละโจ๊ะโจ๊ะ
ร้านส้มตำน้องรีจอยย้ายมาจากที่เก่านะคะ มาอยู่ตรงที่พหลโยธินซอย 37/1 ก็มาซื้อที่หน้าร้านก็ได้สั่งพี่ไลน์แมนก็ได้ ร้านเปิดทุกวัน หยุดแล้วแต่คุณพ่อ อันนี้คือไม่ปกติก็จะเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม แล้วแต่สถานการณ์ใช่ 086-121-7529 เบอร์เดียวนะคะ
โจ๊ะ โจ๊ะ